คุณผู้ชมนี่เลยน้ำหวานลำพูนสวัสดีค่ะ รางวัลนี้ท่านได้แต่ใดมา
ก็เจ้าแม่จามเทวีประทับองค์วันนั้นก็เลยได้รางวัลเลยถ้าโพสต์ในตำนาน
โอ้ ค่ะ เออ
เหมือนเจ้าแม่เลยใครไม่เชื่อไปดูที่อนุสาวรีย์เจ้าแม่ที่ลำพูนได้เลยท่านี้เลยจ้ะ
อ่ะ อืมอืมอืมสวยสวยเห็นอยู่อืม
อย่างนี้เลยค่ะเปิดไฟด้วยแป๊กหนึ่ง เป็นชุดโคมก็รู้สึกดีใจที่เอารางวัลมาให้พี่บอสที่ทำชุดให้หนูได้ก็นี่แหละจะเอาไปฝากเขาเพราะว่าเขาก็เหน็ดเหนื่อยกับการทำชุดให้หนูแบบตาแตกล่าสุดตอนนี้น่าจะไปเช็คสายตาละ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
<laughs> ปักทั้งตัวแม่หนูใส่ชุดที่หนูหนักมากหนูยังงงเลยว่าเขาปักไปได้ยังไงอะ ชุดหนักมาก
เออ ได้เลยนะฮะ
ค่ะ
เก็บตัวเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกอง
สนุก
อืม
สนุกแต่ถึงแม้เราจะง่วงถึงแม้เราจะเหนื่อยแต่มันยังมีความสนุกปนอยู่เหมือนเราได้เจอเพื่อนอารมณ์เหมือนไปโรงเรียนอะเหมือนไปโรงเรียนอยู่โรงเรียนประจำเดือนนึงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วสำเร็จการศึกษาแล้วได้กลับบ้านก็นั่นแหละรู้สึกใจหายเมื่อเช้าก็กอดเพื่อนแบบว่าใจหายเนาะแต่จะได้กลับบ้านจะไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ได้กลับมาเจอกันอีก
เออ เออเออ อ่าฮะ อ่า เออ เอออ่ะขอขอบคุณแฟนนางงามแล้วก็ฝากไอจีได้เลยค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเลยที่ส่งกำลังใจให้หนูก็อย่าลืมนะคะ Instagram ของน้ำหวานค่ะ กาญจนา _ น้ำหวานคำว่าหวานนะคะ WANN 2 ตัวค่ะค่ะ
ได้ขอบคุณน้ำหวานนะ
ขอบคุณค่ะ